นี้มีน้องๆบอกกันมาเยอะมากนะคะว่าเครียดจังเลยเรียนออนไลน์ไม่ได้เงินนะคะ วันนี้พี่หวานก็เลยอยากจะมาเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ในการเก็บเงินในช่วงเรียนออนไลน์ค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับ WaanJingJing มีจริงสอนจริงนะคะ วันนี้พี่หวานจะมาเป็นกำลังใจน้องๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะน้องๆก็เรียนออนไลน์ หรือแม้บางโรงเรียนอาจจะมีเปิดแล้วนะคะ แต่บางโรงเรียนก็ยังปิดอยู่เพราะว่าสถานการณ์มันแบบยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ ซึ่งการที่น้องๆเรียนออนไลน์เนี่ยหลายๆคนก็ไม่ได้เงินใช่ไหมคะให้เราเนี่ยมีเงินเก็บน้อยลงนะคะ แต่พี่หวานอยากจะมาเป็นกำลังใจอยากจะให้น้องๆเปลี่ยนความคิดค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราเองนะคะที่มีผลกระทบนะคะ เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็ได้ผลกระทบจากเรื่องนี้ใช่เพราะว่าเขาอาจจะหาเงินได้น้อยลงเช่นกันนะคะ แต่ว่ารายจ่ายเขาเนี่ยยังเท่าเดิมแต่รายรับเขาอะน้อยลง เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องประหยัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเขาก็เห็นว่าเราอาจจะอยู่ที่บ้านกินอะไรอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้ให้เงินเรานะคะ อันเนี้ยไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องโทษพ่อแม่นะคะ เพราะว่าเราเองก็ควรจะเข้าใจสถานการณ์ที่บ้านด้วยนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะหาเงินได้น้อยลงนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่หวานก็คิดว่าการที่เราไม่ได้มีเงินเก็บช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่เพียงว่าเราจะทำยังไงให้เซฟเงินในกระปุกของเราให้อยู่ให้ได้มากที่สุดนั่นเอง คือถ้าเกิดเราเก็บมาเพิ่มไม่ได้อะอย่างน้อยๆเราจะต้องไม่เอาออกไปใช้นั่นเองค่ะพี่หวานนะคะก็เป็นกำลังใจน้องๆแล้วกันเนาะในการเก็บเงินนะคะ ช่วงนี้ก็อดทนอดกลั้นเอาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งหยิบเงินไปใช้นะ หรือถ้าเกิดใครที่แบบมองหาอะไรที่เป็นรายได้เสริมได้เนี่ยก็แนะนำเลยนะคะ ไปหารายได้เสริมนะคะพี่หวานเห็นหลายๆคนนะเอาขนมไปขายนะคะ คือพี่หวานเคยไปกินข้าวตามร้านอาหารอะแล้วก็มีเด็กๆเนี่ยมาขายขนมอะไรเงี้ยเนาะพี่หวานว่ามันก็เป็นวิธีทิ้งที่ดีนะคะ เราอาจจะขายของขายขนมในละแวกบ้านนะคะ หรือลองดูงานอะไรที่มันเหมาะสมกับเราก็ลองไปทำดูนะคะ ลองดูนะคะว่าน้องๆสามารถทำอะไรได้ถ้าเกิดใครที่กำลังขายของหรือหารายได้เสริมอะไรอยู่นะคะ มาคอมเมนต์บอกกันนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกหลายๆคน ไม่เอาเว็บโปรโมทเกมการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังไงพี่หวานก็เป็นกำลังใจน้องๆเสมอค่ะ ขอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย